เจ้ากรรมนายเวรของเรา มันเป็นใคร <laughs> ดูน่ากลัวไหม เนี่ย เจ้ากรรมนายเวร <laughs> ตามมันหลอกมันหลอน ตั้งแต่เกิดเกิดมาปุ๊บเจอหน้ามันปุ๊บ ทุกครั้งที่ส่องกระจกมันคือเจ้ากรรมนายเวร หรือหรืออีกในหนึ่งอ่าถ้าเราปล่อยมันทะลุผ่านหูตาจมูกลิ้นกายใจมาเรียบร้อยอ่าหูตาจมูกลิ้นกายมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้าสู่ความคิดเรา แล้วมันก็เปลี่ยนชื่อเป็นไอ้คิด ไอ้ความคิดเนี่ย เป็นเจ้ากรรมนายเวร แล้วพอมันเปลี่ยนชื่อเป็นความคิดเสร็จเราด้านไปปล่อยมันไปไว้ในใจตายแล้ว พลาด มาตั้งป้อมสู้มันกันดีกว่า สู้เจ้ากรรมนายเวรกันดีกว่ามา สมมุตินะสมมุติสมมุตินะคะสมมุติ สมมุติว่า เรา ร่างเนี้ยเออเป็นชุดเกราะเออ แต่ชุดเกราะเนี่ย <laughs> มันจะต้องมีตาโผล่ขึ้นมาใช่ไหมมีตาไว้ให้ มี ที่เปิดจมูกเอาไว้ให้ <laughs> ที่เปิดหูไว้ให้ ทำไมอ่ะ ก็จะได้ ดูพฤติกรรมข้างนอกว่าเฮ้ยอะไรมันเคลื่อนไหวมั่งอ่าเราจะได้ระวังตัวถูกอ่าถ้าเราวิทยายุทธไม่แก่กล้าพอนี่ เราจะสู้กับเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้นะเพราะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันมีอาวุธสุดร้ายกาจ มันใช้อาวุธมิติที่สี่ เร็วความเร็วของมันนะเท่าแสง แสงเป็นไง ตามองเห็นปุ๊บ เข้าตาปุ๊บเลยใช่ปะ ความเร็วของมันนะเท่าเสียง ฮ่า เสียงเข้ามาปุ๊บจากทางไหนมั่งก็ไม่รู้ เข้าหูปุ๊บเลยได้ยินเลยกันไม่ทันเลย ความเร็วของมันนะ เท่าลมหายใจ เท่ากลิ่นต่างๆที่มันเข้ามา ไอ้ห่า แล้วอย่างเงี้ย จะเอาชนะมันได้ไหม ได้ไหมทุกคน สิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่มันเข้ามาในหู สิ่งที่มันลอยเข้ามาในจมูก มัน ไม่รู้กันยังไงดี <laughs> มัน มันมาแล้วว่ะ <laughs> ทำไงดีอะ เออเออชุดเกราะก็ใส่แหละ มันมาตามช่องตามรูที่เราเปิดนี่แหละทวารทั้งหกของเรานี่แหละเออ อันนี้เราแค่ยกตัวอย่างให้ดูเห็นให้เห็นกันว่าเห็นเห็นนี่นะ สามทวาร ตา จมูก หู ปากนี่มันพอปิดได้ ตาก็ปิดได้ <laughs> แต่เรา ใส่ชุดเกราะอ่ะเออมันก็ปิดอ่ะเออใช่ป่ะใช่ป่ะ ส่วนใหญ่ปากมันจะปล่อยซะมากกว่าไงมันไม่ค่อยจะรับเข้าเท่าไหร่ นานๆจะแบบกินทีนึงวันนึงกินแค่สามมื้อเองเออน้อยๆสิวๆ แล้วไอ้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะ เราต้องมีวิทยายุทธที่มันแก่กล้าพอเว้ยเราถึงจะชนะมันได้อ่าเราต้องไปฝึกวิทยายุทธกันให้ดีๆนะจ๊ะ ปกติ อีใจเนี่ย มันว่างอยู่ มันไม่มีอะไรเลยมันว่างว่างเปล่า ทุกอย่างว่างเปล่าอยู่ในนี้ว่างหมดเลย มีพลังมาก จะปล่อยพลังไซย่าออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ สิ่งที่รบกวน ใจเนี่ย คืออะไรอ่ะ อีอีมิติที่สี่นี่แหละ ความเร็วเท่าแสงที่เรามองเห็นมันนี่แหละอืม แล้วก็ความเร็วเท่าเสียงที่เราได้ยินมันเนี่ย ก็ความเร็วเท่ากลิ่นที่มันเข้ามาเนี่ยจริงๆตามันมองเห็นแค่อะไรเห็น หูได้ยินแค่อะไรดัง หูได้ยินแค่ได้ยิน จมูกก็ได้กลิ่นแค่ได้กลิ่นอะ แต่พอมันเข้าไปในความคิดปุ๊บอ้าความคิดกำหนดละ ตา มองเห็นเป็นสีอะไร เป็นแสงแรงไหม จ้าไหม พิจารณาที่ความคิด เสียงดังแค่ไหนดังไหม เสียงเป็นยังไง อ่อนนุ่มเสียงเป็นไง โอ้โหนี่นี่กระโชกโหกห้า กลิ่นเป็นไง อู้หอมหอม หอมหอมดอกไม้ อุ้ยเหม็นเหม็นเหม็นขยะ อ่ะ เรารู้แค่นี้ แต่พอมันผ่านเข้ามาในใจปุ๊บใจจะบอกว่า ชอบไหมล่ะสีเนี้ย ชอบไหมล่ะ แสงขนาดเนี้ยกำลังดีเนี่ย แสงจ้าไปก็บอกอ้าวแสบตาไม่ชอบไม่ชอบ เสียงล่ะ โอ้เสียงอ่อนอ่อนนุ่มน่าน่าฟังมากที่สุดในโลกเลย กระโชกโคกฮากอะขึ้นมาโอ้ยทำไมพูดดังอย่างนี้เนี่ยทำไมพูดจารุนแรงแบบนี้เนี่ย ใจจะตัดสินใจว่าชอบหรือไม่ชอบ อยากได้หรือไม่อยากได้ ไอ้สองสามอย่างเนี้ยที่ใจมันตัดสินใจนี่แหละ มันติดอยู่ตรงนี้เลย เป็นเจ้ากรรมนายเวรคอยหลอกคอยหลอนฉันชอบกลิ่นนี้ฉันชอบสีนี้ฉันชอบเสียงนี้ แล้วก็จะพาให้ร่างนี้ตามหาฉันจะเอาฉันจะเอาฉันจะเอาฉันอยากได้ฉันอยากฟังอีกฉันอยากดูอีกฉันอยากได้กลิ่นอีก มันขับเคลื่อนชีวิตเราแล้ว มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วเรารับมันมาไว้ที่ใจเรียบร้อยแล้วแบบเจตนาไหม ไม่เลย มันเข้ามาแบบ จู่โจมไม่ทันรู้ตัวเลยเห็นไหม แล้วเราจะเอาชนะมันได้ยังไง นี่เลย เราต้องรู้จัก ทวารทั้งหมดของเราให้หมด ว่ามัน รับรู้แบบไหน มันจริงหรือมันไม่จริง มันเป็นอะไรกันแน่สิ่งที่ฉันมองเห็นเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่สิ่งที่ฉันได้ยินเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่สิ่งที่ฉันได้กลิ่น <laughs> วันนี้หนังจีนนิดนึงนะแบบว่าเราจะต้องต่อสู้กับเจ้ากรรมนายเวรไงเออ ก็เลยพามาฝึกวิทยายุทธกลางป่านี่แหละ <laughs> ใกล้ๆต้นไม้ใกล้ๆธรรมชาติเอาธรรมชาติเข้าข่มอ่า ขอให้เรารู้ไว้เถอะว่า ตาเราเนี่ย มันไม่ได้มองเห็นได้จริงๆทั้งหมด มันมองเห็นเท่าที่ประสาทสัมผัสของมนุษย์สามารถเห็นได้ แต่สัตว์อื่น มันเห็นได้ไกลกว่าเราอีกอะ ลองลองนะ เราแบบว่ามนุษย์เทคโนโลยีแล้วใช่ไหมเรา มีกล้องจุลทรรศน์แล้วเว้ยสมัยเนี้ย ลองเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องดูดิ ในโลกเนี่ยโอ้โหมันแตกยิบย่อยยิบย่อยมันจะไม่จะไปมันจะไม่ใช่ภาพที่เราเห็นแบบนี้ละมันจะไม่สวยงามแบบนี้ละ มันไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นตอนนี้ละ อ้าวแล้วความจริงมันคืออะไรอะ นี่ไง แปลว่าสิ่งที่เราเห็น เริ่มไม่จริงละอ่าเริ่มไม่จริงละ ใครอยากเชื่อก็เชื่อนะ <laughs> เราคนนึงก็ไม่เชื่อแล้ว มันเริ่มไม่จริงแล้วไอ้ที่เราเห็นนี่มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้เป็นแบบนี้จริงๆอ่ะ แต่เราอะ ไปเห็นแบบนี้เองอะ เพราะเรามีศักยภาพการมองเห็นแค่นี้ไง แล้วแล้วเสียงอะเสียงอะ เราเนี่ยนะเสียงทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ได้ยินหรอก เราได้ยินแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด น้อยไหม แล้วอย่างนี้จะมาตัดสินว่ามันคือจริงคือไม่จริงคืออะไรได้ไหม ไม่ได้เพราะมัน ได้ยินแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะ แมวนะยังได้ยินมากกว่าเราถึงสามเท่า อ่ะอ่ะ ปลาโลมาเนี่ย ได้ยินมากกว่าเราถึงหกเท่า ประสิทธิภาพการได้ยินต่างกัน แปลว่าเสียงที่เราได้ยิน ไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ไม่ใช่ของจริงละอ่ะ จมูก อันนี้สังเกตเองได้ง่ายๆเลยนะ เวลาที่เราไปที่ที่มีกลิ่นแรงๆอะอะสมมุติว่าเราไป กองขยะอะ เราไม่เคยไปเลยกองขยะเพิ่งไปครั้งแรกเลย เป็นไง โอ้โห เต็มจมูกเลยแต่พอเราอยู่ที่นั่นสักพัก ประสิทธิภาพการได้กลิ่นของเราจะลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเริ่มเบาละ กลิ่นมันเริ่มโอเคละ เริ่มเบาละ เริ่ม เริ่มไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ละอืมถามว่ามันเท่าเดิมไหมมันเท่าเดิมเว้ย แต่ประสิทธิภาพการได้กลิ่นของเราอ่ะ มันลดลงใน ช่วงเวลาที่เราได้กลิ่นไปแล้วอ่ะ เป็นไง จริงไหม ไม่จริงอีกแล้ว อ้าว รูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน กลิ่นที่เข้ามาในจมูก ไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างอันนี้แค่ยกตัวอย่างแค่สามภาษาเองนะ ไม่จริงแล้ว ใช่ไหม แล้วอย่างนี้มันคืออะไร มันชื่อว่า พี่มายา <laughs> เราถึงเรียกมันว่าละครโรงใหญ่ไงโลกเนี้ย เพราะเราอ่ะมีประสาทสัมผัสที่มันสัมผัสได้เท่านี้จริงๆ สิ่งจริงคืออะไรในเมื่อรับสิ่งไม่จริงมาแล้ว เราประมวลผลด้วยหัวสมองด้วยความคิด มันจะจริงได้เหรอ ข้อมูลดิบไม่จริงแล้วนะ ใช่ไหมข้อมูลดิบเข้ามาทางประสาทสัมผัสไม่จริงแล้วนะ พอผ่านเข้ามาในสมองปุ๊บ อ้าวจะจริงได้ไงอะไปประมวลผลได้ไงอะมันยังได้ผลอะไรที่มันไม่ชัดเจนเลยอะ ใช่ไหม ดันทะลึ่งปล่อยมันเข้าไปสู่ใจชอบไม่ชอบมันอีก เอ้าของมันไม่จริงจะไปชอบมันทำไมนี่ จะไปอยากมันทำไมนี่ ของมันไม่จริงอะ เพราะฉะนั้น เราอยากเอาชนะมันอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ววิธีเอาชนะ เราก็แค่มีสติ แล้วก็เฝ้ามองดูมัน ดูมัน กลิ่นหนอ เหม็นหนอ หอมหนอสีเขียวหนอสีแดงหนออ่าเป็นไงพลังของคำว่าหนอที่เราพูดเมื่อวานสุดยอดไหม มันก็แค่สิ่งที่เราเห็น แต่ไม่ใช่สิ่งจริง อ่า เมื่อเราเฝ้าดูมันมันก็ไม่สามารถจ้า เราไม่จำเป็นต้องประมวลผลมันก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องชอบหรือไม่ชอบมันก็ได้ ไม่มีความจำเป็น อืม แต่ถ้าเออ เอามาเพื่อเพลิดเพลินเว้ยนิดนึงอ่าเหมือนเราชอบดูละครถูกป่ะ เราก็เอามาเล่นแต่เราต้องเข้าใจว่ามันคือมายา เราต้องไม่เอาใจของเราไปเกาะติดกับมัน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้อยาก ก็แค่เห็นรู้สึกชอบ โอเค ก็แค่มายาปะ ใช่ไหม แล้วทวารทั้งทั้งหกของเราเนี่ยนะ อีการสัมผัสเนี่ยร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่สามารถสัมผัสมันเป็นวัตถุได้ว่ามันมันมันมีรูปที่แบบว่าจับต้องได้อะ แค่เราได้ยินแค่เราได้เห็นเรายังคิดเลยว่ามันหลอนไปเองอะ เรายังจับมันไม่ได้ไง เหมือนบางคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีเรายังคิดว่ามันเฮ้ยมันแค่หลอนว่ะ เรายังคิดได้เลยอะ นี่แหละคือการป้องกันที่ดีที่สุดเราจะทำแบบนี้ได้ตลอดตลอดเปล่าอ่ะเออ แล้ววันนี้นะ